สวัสดีค่ะ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ก็จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ต้องบอกเลยว่าความฮอตไม่แผ่วเลยจริงๆ สำหรับคุณพิธา ที่ไปไหนต่อไหนเป็นต้องถูกขอถ่ายรูปทุกงาน และช่วงนี้ดูเหมือนคุณพิธาจะงานยุ่งมากๆ ซึ่งล่าสุดก็ได้ลงพื้นที่หาเสียงเปิดตัวผู้สมัครสสที่จังหวัดระยอง ทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีภาพพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวพ่อแม่ลูก ออกมาให้แฟนๆได้เห็นกันเลย จนล่าสุดแฟนคลับของแม่ต่ายก็เลยจัดให้ โดยการตัดต่อรูปพ่อทิมร่วมเฟรมกับครอบครัวซะเลย แว็บแรกทำเอาแฟนๆ ต่างก็ตกอกตกใจ คิดว่าเป็นพ่อทิมจริงๆ ต่างก็รีบเข้ามาคอมเมนต์กันทันที อาทิเช่น ภาพที่เห็นคือครอบครัวคุณต่ายนะคะ มีพี่ชาย พี่สะใภ้นะ ถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นพ่อทิมก็ยินดีด้วยนะคะ เป็นภาพที่อยากให้เป็นจริงมากค่ะ ครอบครัวน่ารักอบอุ่น กลับมารักกันใหม่นะคะ พ่อทิมและแม่ต่าย เรียกได้ว่าหลายๆคนนั้นก็อยากให้ภาพตัดต่อเป็นภาพจริง ยังไงก็รอพ่อทิมและแม่ต่ายวางตรงกัน รับรองว่าได้เห็นกันแน่นอนจ้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานช่องตามกระแสโซเชียล ได้มีข่าวสารมาอัปเดตกันต่อไปด้วยนะคะ และถ้าหากอยากรับชม รับฟังข่าวสารอะไร ก็คอมเมนต์เข้ามากันได้นะ